สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะไปส่งมอบคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Vigo นะครับ 4 ประตูคันนี้นะครับ ให้แก่ FC ทางด้านจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องชายนะครับ ที่อยู่จังหวัดเลยนะครับ ก็จบเงินสดนะครับ ก็ วันนี้จะไปส่งมอบนะครับ โอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้สวยเลยนะครับ การันตีได้นะครับ รถสวยแท้ 100%กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับเราก็สบายๆนะครับว่าก็ออกตอนเช้านะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็7 โมงนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะครับ แล้วไปเจอกันที่จังหวัดเลยครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงที่ชุมแพนะครับ ขอแวะเข้าปั๊มน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เดินทางต่อแล้วนะครับ ก็วีโก้คันนี้นะครับ ไปที่จังหวัด เลยนะครับ น้องนะครับ สวยๆคันนี้เลยนะครับ อยากได้รถมือสองแบบนี้นะครับ กดติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับไป ออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์บริการส่งถึงบ้านครับ ขับมาจากสารคามนะครับ ฝนไม่มีนะครับ แต่มาถึงจังหวัดเลยมีฝนนะครับ โอ้โห อุตส่าห์รักษารถมาว่าไม่ให้มันเปื้อนนะครับ แต่สุดท้ายก็เปื้อนได้นะครับกว่าถึงลูกค้า ไม่เป็นไรครับหน้าฝนนะครับ ขับมาทดสอบความกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดเลยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ตอนนี้นะครับ ก็จะถึงไปหาลูกค้านะครับ อยู่ที่หน้าค่ายทหารนะครับ เราก็จะไปส่งมอบให้กับน้องชายนะครับ ที่นู่นเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ จะเข้าเขตสนามบินจังหวัดเมืองเลยแล้วครับ อยู่ในเมืองเลยนะครับ ลูกค้านะครับเต้นรถเยอะมากนะครับ ในเมืองเลยเนี่ยก็เหมือนกันแต่ลูกค้าไว้ใจนะครับ ที่จะซื้อรถกับเรานะครับ โดยที่ไม่ได้ไปดูรถเลยนะครับ แล้วก็กล้าโอนมัดจำนะครับ วันนี้เราก็มาส่งถึงที่เลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo 4 ประตูคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ ราคาเบาๆเองนะครับ แต่งสวยๆด้วยนะครับ <laughs> เต็นท์รถอยู่ในเมืองเลยเยอะมากนะครับ ก็เหมือนกันครับทุกๆเหมือนทุกๆที่นะครับ ที่ผมไปส่งมอบนะครับ ด้วยความไว้ใจลูกค้านะครับด้วยความเชื่อใจนะครับ เราก็จะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงลูกค้าเอาเดินดีไปไหนนะเจ้าของรถขออนุญาตหน่อยครับแป๊บนึงนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องชายแล้วก็น้องสาวมากๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นเกียรติอีกครั้งนะครับ มาที่จังหวัดเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าคันที่เท่าไหร่แล้ว แต่มาบ่อยมากเส้นทางเนี้ยขนส่งที่จังหวัดเลยใกล้ๆนี่เองนะครับ มาเกือบ ไม่ประมาณห่างกัน 2-3 เดือนก็มาอีกหนึ่งคันนะครับ มาคันนี้เป็นคันที่ 4 มั้งคันที่ 4 คันที่ 5 ที่มาจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับลำดับแรกก็ขอมอบนี้ให้ก่อนเลยนะครับ เป็นเสื้อของธนยศ จะใครเอามา2ตัวเนาะเอามาตัวเดียวหนึ่งว่าเป็นยังครับ <laughs> ตัวเดียวครับให้1ตัวนะครับเบอร์ L นะครับให้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ ก็ผมแจกทุกที่นะครับในนามหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ช่อง YouTube ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ขอมอบสินน้ำใจนะครับ ตัวนี้ให้นะครับ ไว้ทำส้มตำนะครับ อันนี้เป็นปลาร้าแม่ธิดานะครับ ไม่ใช่ของพระบิดานะแซบนัวไม่กลัวใครนะครับ อันนี้ทำส้มตำอะไรทำแจกเลยข้างๆก็ได้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับอยากให้น้องชายซื้อที่ผ่านออนไลน์ว่าเป็นยังไงบ้าง เอารถวันนี้
ก็โอเคครับตามที่ตรงปกตามที่ได้ present นะเรื่องรายละเอียดต่างๆก็ครบครับ
ขอบคุณนะครับ พูดไม่เก่งนะครับ พูดไม่ค่อยถนัดนะครับ แรกๆก็เป็นแบบนี้ครับ หลังๆมาจะเป็นเหมือนผมพูดเก่งไม่มีใครฟังแล้วตอนหลังๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ส่งวันที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ4ประตูสีดำ ก็ แม็กสวยๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างโอเคนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม นะครับ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย แต่มีบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเคลียร์กับลูกค้าให้นิดๆหน่อยๆนะครับ มีบางสิ่งที่ลืมนะครับ ลืมจริง ๆนะครับ ก็ขออภัยด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวจะไปส่งที่ชัยภูมิอีกหนึ่งคันวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ เอาเสื้อตกนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากครับ
ครับ